อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ วันนี้พามาดูตะกร้อคู่นี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเสื้อสีดำนะครับเสกสรรกับเสี่ยวัชนะครับ เสกสรรทีมชาตินะครับวันนี้มาชงให้เสี่ยวัชนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เสื้อสีเหลืองนะครับ ซะคลองแปดนะครับ วันนี้มาเป็นตัวชงให้ เสี่ยเจิมครับ เป็น เตรียมตะกร้อนะครับ เสี่ยวัชแลกข้ามกับเสี่ยเจิมนะครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ เป็นช่วงไฮไลท์นะครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วงที่เอามาให้ดูนะครับ ชิงเงินรางวัลกันค่อนข้างสูงครับคู่นี้ครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ คู่นี้ครับ เกมสิบห้ามีดิวนะครับ แต้มตอนนี้นะครับ ฝั่งเสี่ยเจิมนำอยู่นะครับ สิบสามต่อเก้านะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่ที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อยู่ในช่องก็จะมีคลิปนักตะกร้อนะครับ ให้ท่านได้รับชมนะครับ มีนักตะกร้อมากมายนะครับ เอาละครับเก้าต่อสิบสามครับเสกสรรเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เสี่ยเจิมเปิดครับ ยกขึ้นมา โอ้โหไม่ข้ามครับเตะใส่เน็ตเต็มๆนะครับ สิบต่อสิบสามนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับ ถือว่าผู้ชมเยอะเลยนะครับ ชิงเงินรางวัลกันค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้ครับ ชิงเงินรางวัลกันหนึ่งแสนบาทครับ แต้มตอนนี้นะครับไล่ขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบสามนะครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สนามประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้านะครับ สิบต่อสิบสามครับ กลับมาให้ทุกท่านได้ลมได้รับชมนะครับ ช่วง ท้ายเกมครับ เกมสิบห้ามีดิวครับเอาละครับยกขึ้นมาเดี๋ยวเจอเป็นไง เตะโอ้โหลูกนี้ครับออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับเสี่ยเจิมพลาดสองลูกติดแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบสามครับตอนนี้ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราครับเวลาอัพคลิปใหม่ๆลงนะครับจะได้รับชมก่อนใครครับ เอาละครับยกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวครับเสกสรรเกี่ยวยกขึ้นมา โอ้โหเอาละครับสิบสองต่อสิบสามแล้วครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับ ตะกร้อคู่นี้ครับมันมากครับช่วงท้ายเกมนะครับ สิบสองต่อสิบสามนะครับตอนนี้ครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ล้างตานะครับแมตช์แรกนะครับ เสี่ยเจิมก็แพ้ไปนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ล้างตานะครับ เอาละครับ จะแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่าครับเสี่ยเจิมครับ ตอนนี้โดนไล่มาแล้วครับสิบสองต่อสิบสามครับ เสกสรรเสิร์ฟครับลูกนี้เสิร์ฟไปไหน เสี่ยเจิมเปิด โอ้โหเตะดีครับตรงนี้ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องหาคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่ายังไลฟ์สดไม่ได้นะครับ เอาละครับตอนนี้ครับสิบสามต่อสิบสองครับ สิบสามต่อสิบสองตาเสิร์ฟ ครับเสียวัดเปิดยกขึ้นมาเอาห่างครับพวกนี้ โอ้โหถือว่าแก้ไขดีครับเสกสรรชงไม่เข้าครับพวกนี้ครับ แต่ว่าเสียวัดนะครับเตะแก้ไปดีครับ เอาแล้วครับ แต้มตอนนี้นะครับ สูสีนะครับสิบสองต่อสิบสามครับ เกมนี้นะครับแข่งขันกันเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ แบบนี้นะครับ สองต่อสิบสามครับ เอาละครับยกขึ้นมาเสียเจิม เอาละครับเตะเสียเนี้ยเต็มๆครับสิบสามเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหสูสีมากครับตอนนี้ หลังจากนำอยู่หลายแต้มนะครับตอนนี้เสี่ยเจิมเริ่มพลาดเองแล้วครับ โดนไล่ตีเสมอแล้วครับสิบสามต่อสิบสามครับ เอาละครับ ตอนนี้เหลือฝั่งละสองแต้มนะครับจอฝั่งไหนครับตอนนี้ครับ นี่นะครับวันนี้นะครับผู้ชมเยอะนะครับแบบนี้นะครับ เกมใหญ่ครับ เป็นแมตช์แก้มือของเสี่ยเจิมครับ หลังจากแมตช์แรกครับเคย แข่งขันกันนะครับ เป็นฝั่งเสี่ยเจิมแพ้นะครับก็เลยขอแก้มือครับ ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับฝั่งไหนจะได้เงินรางวัลไปครองครับ ติดตามรับชมให้จบนะครับเอาครับเสกสรรเสิร์ฟไป เสี่ยเจิมยังไงไปเอาโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ยกขึ้นมาเสี่ยวัด เอาตะเกี่ยว โอ้โหเอาแล้วครับต่างฝ่ายต่างเกี่ยวครับ ไม่ฟาวนะครับลูกนี้ครับเอาแล้วครับ โอ้โหครับ เอาแล้วฝั่งนี้บอกว่าโดนตัวครับ กรรมการตัดสินแล้วนะครับถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ เอาละครับแต้มตอนนี้ยังสิบสามเท่านะครับ นี่นะครับฝั่งนี้บอกว่าโดนตัวครับ กรรมการตัดสินแล้วนะครับเอาละครับตัดสินให้ฝั่งนู้นครับ ได้เสิร์ฟครับตอนนี้ครับ ก็เป็นบีบหัวใจมากนะครับช่วงท้ายเกมครับว่าลูกเกมมันสูสีครับมันเบียดกันแล้วครับตอนนี้ครับ หลังจากโดนนำอยู่หลายแต้มนะครับ ฝั่งเสี่ยวัชนะครับก็ไล่ตามตีเสมอได้ครับตอนนี้สิบสามเท่าครับ ลูกนี้ยัง ประท้วงกันอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มองว่าโดนตัวของพระนะครับลูกนี้ครับ ต่อครับตัดกรรมการตัดสินแล้วนะครับ ก็คงจะถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ เอาแล้วครับ ฝั่งนี้ถ้าได้แต้มนี้นะครับก็จะขึ้นแท่นนะครับ เอาละครับ ยังไงครับตอนนี้ครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ยังประท้วงกันอยู่นะครับ เอาละครับก็คงจะ เอาละครับเล่นกันต่อไปนะครับ นี่นะครับกีฬาครับถ้า มองกันคนละมุมนะครับตอนนี้ครับ ก็ถือว่า กรรมการตัดสินก็ถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ แต่นักกีฬาก็มีสิทธิประท้วงได้นะครับ เพราะว่าเป็นเกมใหญ่ครับเดิมกันเดิมพันกันค่อนข้างสูงครับคู่นี้ครับ ว่าทำกรรมการตัดสินไปแล้วนะครับ เราต้องถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ เอาละครับ สู้กันต่อไปครับ สิบสามต่อสิบสาม ครับ นักกีฬาก็มีสิทธิ์ที่จะประท้วงได้นะครับ เอาละครับ สิบสามเท่าครับ เอาครับ เริ่มกันใหม่ครับ ตอนนี้เหลือฝั่งละสองแต้มนะครับ สามต่อสิบสาม อาเสิร์ฟครับ เสียวัดเปิดยกขึ้นมา เตะโอ้โหถือว่าเตะแก้ไขดีครับเตะลงไปท้ายคอร์ตครับพรุ่งนี้ครับ สะใจครับฝั่งนี้ครับเอาละครับ ถือว่าบีบหัวใจแล้วครับช่วงท้ายเกมนะครับ ต่างฝ่ายต่างพลาดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับ สิบสามต่อสิบสาม เสกสรรเสือว่าพรุ่งนี้ครับ นะครับซาเปิดยกขึ้นมาเสียเจิม โอ้โหตีลูกนี้สุดยอดเลยครับเสียเจิมครับ แต้มตอนนี้ก็สูสีมากนะครับ ช่วงท้ายเกมก็จะไม่ได้ตัดให้ตัดบรรยากาศนะครับจะปล่อยบรรยากาศให้รับชมกันเต็มๆเลยนะครับ สิบสามต่อสิบสาม อาเสิร์ฟต่อครับเสกสรรเปิด ยกขึ้นไปครับเสียวัดเตะโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ยังไงแต้มไหมครับพรุ่งนี้ แก้ไขข้ามมาเอาแล้วครับเสียวัด โดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้เป็นแต้มครับเสียเจิมครับ เอ้าเสกสรรเกี่ยวอีกครับยกขึ้นมา โอ้เอาแล้วครับคู่นี้ครับสุดยอดมากครับ ต่างฝ่ายต่างเกี่ยวครับไม่ยอมครับฝั่งนี้ไม่ยอมให้ฝั่งนู้นขึ้นแท่นนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหเกี่ยวกันครับเกมนี้ ถือว่าช็อตนี้มันมากครับ เป็นแต้มสำคัญนะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่ขึ้นแท่นครับตอนนี้ครับเอาละครับ เสียเจิมถือว่าเตะมาดีนะครับแต่ว่าโดนเสกสรรเกี่ยวนะครับ เอาละครับ ก็คู่นี้ครับ ต้องบอกมันมากครับจะออกฝั่งไหนครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ ชิงเงินรางวัลกันหนึ่งแสนบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับอยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ เอาละครับเสียบอยู่ไปเสี่ยเจิมเปิดครับยกขึ้นมา เตะหายนะครับลูกนี้ครับเสี่ยเจิมครับ นี่นะครับแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ใหญ่ครับ ผู้ชมแน่นสนามแล้วครับวันนี้ครับ ช่วงท้ายเกมแล้วครับปล่อยบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมเต็มที่เลยนะครับ สิบสามเท่าครับไหนจะขึ้นแท่นก่อนครับ เอาเปิดกับหลังนะครับยากครับพวกนี้ครับเดี๋ยววัดยังไง โอ้โหยังอยู่ครับ โอ้ต้องชมเสกสรรครับวิ่งไปยกลูกนี้ครับยกเข้ามาให้เสียวัดเตะได้ครับเสียวัดก็ถือว่าเตะแก้ไขไปดีครับลูกนี้ครับ โอ้โหฝั่งนู้นก็ไม่ขึ้นแท่นครับ เอาละครับตอนนี้ครับต่างฝ่ายต่างล็อกกันอยู่นะครับ ยังไม่ยอมง่ายๆครับ สิบสามเท่าอยู่ครับ สิบสามต่อสิบสามครับ เกมบีบหัวใจมากครับเกมนี้ครับ ฝั่งไหนจะขึ้นแท่นก่อนครับสิบสามเท่าเสกสรรเสิร์ฟ เปิดยกขึ้นมาครับ เตะเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งไหนจะขึ้นแท่นก่อนนะครับ เอาละครับ สิบสามเท่านะครับตอนนี้ครับ เอาครับเอาละครับดิฉันยกขึ้นมาเดี๋ยววัดเตะ เรียบร้อยครับพวกนี้ครับ โอ้โหเกือบจะไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ครับ ยังล็อกอยู่ครับสิบสามต่อสิบสามครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ ช่วงนี้ก็จะหาคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แข่งขันกันที่สนามประชาที่เจ็ดเก้านะครับคู่นี้ครับ ครับเปิดยกขึ้นมาครับ เสียแล้วครับลูกนี้ครับ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับสนามเจ็ดเก้าครับ ก็เปิดทำการแข่งขันนะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เอาครับสิบสามเท่าอยู่ครับยังล็อกกันอยู่ครับ ต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมนะครับล็อกกันอยู่นะครับสิบสามเท่าครับ ช่วงท้ายเกมครับ เอาครับยกขึ้นไปครับเตะโดนเกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นแท่นครับเสี่ยเจิมครับ เรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นสิบสี่แล้วครับ สิบสี่ต่อสิบสามครับ เอาละครับโดนเกี่ยวครับพวกนี้ครับ ฝั่งเสี่ยเจิมขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ ต้องการอีกแต้มเดียวนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์ครับ วันนี้พามาดูแมตช์ ของมันอีกแมตช์หนึ่งครับแมตช์นี้ครับ ช่วงท้ายเกมแล้วครับต้องการอีกแต้มเดียวนะครับฝั่งเสี่ยเจิมครับ ก็จะเป็นผู้ชนะนะครับเอาแล้วครับ สิบสี่ต่อสิบสามครับ พระเสิร์ฟครับตรงนี้ครับเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปที่เสียวัดครับเปิดยกขึ้นมาครับ เอาแล้วครับยังล็อกอยู่ครับลูกนี้ครับ ยังไม่ยอมไม่ง่ายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของเราก็จะมีคลิปนันตะกร้อนะครับให้ทุกท่านได้รับชมมากมายนะครับ นี่ครับบรรยากาศผู้ชมครับเยอะมากครับแบบนี้ครับ แน่นสนามครับ สิบสามต่อสิบสี่ครับ เอาครับ เสกสรรเสิร์ฟครับ ชาเปิดยกขึ้นมาครับเสี่ยเจิม โอ้โหเตะไม่ข้ามครับสิบสี่เท่าแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับเสี่ยเจิมพลาดเองครับ เตะไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ นี่แหละครับบีบหัวใจครับช่วงท้ายเกมครับสิบสี่เท่าครับเอาละครับชิงดำแล้วครับตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าชิงดำแล้วครับต้องการอีกฝั่งละแต้มครับเกมสิบห้ามีดิวครับ ช่วงนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับก็จะหาคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สนามตะกร้อนะครับก็ปิดทำการแข่งขันหมดทุกสนามเลยนะครับช่วงนี้ครับ ช่องของเราก็จะมีคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไม่ได้ไปสนามก็ดูคลิปที่บ้านเอาครับ ก็จะหาคลิปสนุกสนุกมันๆให้ทุกท่านได้รับชมครับ สิบสี่เท่าครับ เสกสรรเสิร์ฟครับตรงนี้เสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟไปที่ซ้ายครับเปิด ยกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวครับยังไง ที่วัด เอายังได้ครับลูกนี้ยังได้ครับยกขึ้นมา เจิมเตะโอ้เอาละครับ ฝั่งนี้ พอแก้ข้ามไปถือว่า ดีนะครับก็ได้แก้ข้ามไปครับลูกนี้ครับ เสียเจิมยังเตะล็อกอยู่ครับลูกนี้ครับยังเตะล็อกอีกครั้งครับ ต้องการอีกฝั่งละแต้มแล้วครับตอนนี้ครับชิงดำครับ สนามนี้นะครับจะมีกรรมการถึงสี่คนนะครับใช้กรรมการนะครับ สี่คนนะครับ ไลแมนสองแล้วก็กรรมการผู้ตัดสินตรงกลางนะครับก็จะมีฝั่งละคนครับใช้กรรมการ สี่คนนะครับต่อแมตช์การแข่งขันนะครับ หนึ่งในชุดกรรมการชุดนี้นะครับก็จะมีผมนะครับเป็นไลแมนนะครับ ช่วยเป็นไลแมนนะครับ เอาละครับ สิบสี่เท่าครับ อ่าเสือไปไหนครับพวกนี้ครับ เสิร์ฟเอาละครับเสกสรรเปิดครับยกขึ้นมาเสียวัดเตะโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ ลูกนี้ถ้าเกือบเกี่ยวได้นะครับ เอาละครับ จะออกฝั่งไหนครับตะกร้อครับ ใครเป็นฝ่ายชนะพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทไปครับ สำหรับเด่นนี้นะครับต้องรับชมให้จบนะครับ สี่ต่อสิบสี่ เอาละครับใช้ตะกร้อลอดขาแล้วครับเสกสรรครับ สิบสี่เท่า สันเสริมครับเสริมไปไหนครับลูกนี้ครับ ครับยกขึ้นมาเสียเจิมเตะเรียบร้อยแล้วครับ ยังล็อกอยู่ครับฝั่งเสียเจิมครับ คราวนี้ต้องมาดูเสียวัดครับจะเตะล็อกได้หรือเปล่าครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ ช่วงนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับก็จะหาคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนครับ ติดตามช่องของเราไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังออกไปเล่นตะกร้อไม่ได้นะครับ ก็ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับดูคลิปตะกร้อครับ เอาครับสิบสี่เท่าครับ สิบสี่ต่อสิบสี่ เปิด ยกขึ้นมาครับ เสียวัดเตะเอาละครับยังล็อกอยู่ครับฝั่งนี้ล็อกอยู่ครับ เกมบีบหัวใจมากครับสิบสี่เท่าครับ ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ คราวนี้ต้องไปดูเสียเจิมนะครับว่าจะเตะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ ต่างฝ่ายต่างพยายามล็อกให้ได้นะครับ ว่าแต้มสุดท้ายแล้วครับชิงดำครับ พลาดไม่ได้นะครับ สิบสี่เท่าครับ เสกสรรเสิร์ฟลูกนี้ครับเสิร์ฟไปไหนครับแต้มสุดท้ายครับ เสิร์ฟไปที่เสี่ยเจิมครับเปิดอ๋อยากครับลูกนี้ยกขึ้นมาเสี่ยเจิมยังไง โอ้โห เสี่ยเจิมพลาดนะครับ เป็นอันว่านะครับฝั่งเสกสรรครับกับเสี่ยวัดนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับต้องบอกว่าพลิกชนะนะครับ หลังจากตอนแรกตามหลังเก้าต่อสิบสามครับพลิกชนะสิบห้าต่อสิบสี่ครับโอ้โหสะใจมากครับเกมนี้ครับ เสกสรรกับเสี่ยวัดครับลูกเกมนี้ถือว่าสะใจสุดๆครับ หลังจากตามหลังเยอะนะครับไล่พลิกขึ้นมาชนะนะครับสิบห้าต่อสิบสี่ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของเราก็จะหาคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ